สวัสดีครับ วันนี้แจ็คจะพามาทำขนมงาทอด แป้งกรอบนอกนุ่มใน ไส้รสชาติอร่อย ขั้นตอนแรกแจ็คจะเริ่มทำในส่วนของแป้งก่อน ไปดูส่วนประกอบกันได้เลยครับ แป้งข้าวเหนียว หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม น้ำตาลทราย เจ็ดสิบ กรัม ผงฟู หนึ่ง ช้อนชา เกลือป่น ครึ่งช้อนชา น้ำมันพืช สอง ช้อนโต๊ะ น้ำร้อน หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม เริ่มทำกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกให้เราเตรียมกะละมังมา เทแป้งข้าวเหนียวลงไป ตามด้วยผงฟู คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน พอเข้ากันดีแล้วพักไว้ก่อน แล้วให้เราเตรียมน้ำร้อนมา ใส่น้ำตาลทรายลงไป เกลือป่น แล้วคนให้ละลาย พอละลายดีแล้วก็พอได้แล้วครับ นำแป้งมาได้เลย แล้วเทน้ำมันพืชใส่ลงไป ตามด้วยน้ำร้อนที่เราละลายน้ำตาลทรายกับเกลือไว้นะครับ ใส่ลงไปได้เลย แล้วค่อยๆตะล่อมคลุกเคล้าให้เข้ากัน พอตะล่อมเข้ากันดีแล้วก็ใช้มือลงไปนวดได้เลยครับ ก่อนทำอาหารทุกครั้งก็อย่าลืมล้างมือให้สะอาดด้วยนะครับ นวดไปเรื่อยๆจนกว่าเนื้อแป้งของเราจะเนียนเข้ากันดี แจ็คก็ได้นวดแป้งผ่านไปห้านาทีแล้วนะครับ ตอนนี้เนื้อเนียนเข้ากันดีแล้ว ก็ให้เราหาพลาสติกใส่มาแรปไว้ ให้เราพักแป้งทิ้งไว้เป็นเวลาหนึ่งชั่วโมง ระหว่างนี้ให้เราไปเริ่มทำไส้กันได้เลย ไปดูส่วนประกอบกันครับ ถั่วเขียวเลาะเปลือก หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม น้ำตาลทราย เจ็ดสิบ กรัม เกลือป่น ครึ่งช้อนชา น้ำมันพืช สอง ช้อนโต๊ะ เริ่มทำกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกแจ็คจะนำถั่วเขียวเลาะเปลือกไปนึ่ง แต่ก่อนที่เราจะนึ่ง ให้เรานำไปล้างน้ำให้สะอาดจนน้ำเขาใสแบบนี้เลยนะครับ แล้วแช่น้ำทิ้งไว้เป็นเวลา สาม ชั่วโมง พอครบ สาม ชั่วโมงก็ให้เรานำไปสะเด็ดน้ำ อันนี้แจ็คก็ได้ล้างและแช่ทิ้งไว้ สาม ชั่วโมงแล้วนะครับ พอสะเด็ดน้ำเสร็จให้เรานำมาใส่ในตะแกรงแบบนี้ นำไปนึ่งได้เลยครับ พอน้ำเดือดแล้วก็นำขึ้นนึ่งได้เลย ปิดฝา นึ่งทิ้งไว้ในไฟกลางแบบนี้เป็นเวลา สามสิบ นาที ครบ สามสิบ นาทีแล้วให้เราปิดแก๊ส ยกลงได้เลยครับ แล้วให้เราตั้งกระทะจุดไฟใช้ไฟอ่อน ใส่น้ำมันพืชลงไป ตามด้วยถั่วที่เรานึ่งเมื่อกี้ น้ำตาลทราย เกลือป่น คนคลุกเคล้าให้น้ำตาลทรายละลาย ใช้ตะหลิวบี้บี้ถั่วให้เละด้วยนะครับ ถ้าใครที่ทำเยอะก็สามารถบดก่อนลงกระทะได้ ตอนนี้น้ำตาลทรายละลายแล้ว ถั่วก็เละแล้วนะครับ ให้เราคนต่อไปจนกว่าถั่วของเราจะแห้ง พอถั่วแห้งได้ประมาณนี้ก็พอแล้วครับ ปิดแก๊สได้เลย นำมาใส่ในกระมังพักไว้ให้เย็นตัว เดี๋ยวแจ็คจะมาปั้นครับ พอเย็นตัวลงแล้วเราก็มาปั้นกันได้เลย นี่นะครับ เขาจะเป็นแบบนี้ ปั้นก็ลูกพอดีพอดีนะครับ ปั้นก็อย่าให้ใหญ่มากนะครับ กะประมาณ ยี่สิบ กรัม เนี่ยครับ ลูกจะประมาณแค่นี้ ปั้นไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะหมด ปั้นไส้หมดแล้วนะครับ ได้ทั้งหมด สิบสาม ลูก เราก็นำแป้งมาได้เลย แป้งของเราก็ได้พักครบ หนึ่ง ชั่วโมงแล้วนะครับ แกะพลาสติกได้เลย แล้วก็หยิบแป้งขึ้นมาครับ น้ำหนักก็อยู่ประมาณ สามสิบ กรัมนะครับ คลึงๆแป้งซะก่อน นี่ครับ แป้งเขาจะนิ่มๆแบบนี้ ก็ให้เราคลึงเป็นก้อนกลมๆก่อนนะครับ แบบนี้ แล้วก็กดลงไปให้แบน บีบี้ให้เขาเป็นแผ่นออกมาแบบนี้นะครับ พอได้เป็นแผ่นแบบนี้แล้วก็ให้เราใส่ไส้ลงไปได้เลย แล้วก็ห่อครับ เอาแป้งมาหุ้มให้มิดเลยนะครับ แล้วก็ใช้มือคลึง นี่นะครับ จะออกมาเป็นลูกกลมๆแบบนี้ ก็ให้เรานำงาขาวมา ห้าสิบ กรัม งาขาวไม่ต้องคั่วนะครับ แล้วนำขนมที่เราปั้นไว้เมื่อกี้ลงไปคลุกได้เลย คลุกให้ทั่วๆเลยนะครับ พอคลุกได้แบบนี้แล้วก็นำไปพักไว้ก่อน ปั้นเสร็จหมดแล้วนะครับ ได้ทั้งหมด สิบสาม ลูก ไส้กับแป้งพอดีกันเลยนะครับ นำไปทอดกันได้เลย แจ็คก็ได้ตั้งกระทะไว้แล้วนะครับ วันนี้ใช้กระทะใบใหญ่ ใส่น้ำมันลงไปเยอะๆ จุดไฟใช้ไฟอ่อน พอน้ำมันร้อนแล้วให้เรานำใบเตยหั่นท่อนสองใบลงไปทอดก่อนนะครับ น้ำมันจะได้มีกลิ่นหอม พอใบเตยสลดน้ำมันก็มีกลิ่นหอมแล้วตักขึ้นได้เลย แล้วก็นำขนมลงมาทอดได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้อย่าใช้ไฟแรงนะครับ ให้ใช้ไฟอ่อนใจเย็นๆครับ ไม่งั้นเดี๋ยวขนมของเราจะไหม้ได้นะครับ พอใส่ขนมลงไปแล้วอย่าเพิ่งคนนะครับ รอสักแป๊บหนึ่งประมาณ สามสิบ วินาที พอเขาเริ่มเซตตัวก็เคลียร์ได้เลยครับ พอเขาเซตตัวแบบนี้แล้วเราก็สามารถคนแรงได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่างาเขาจะหลุด กิ้งไปกิ้งมาได้เลยครับ นี่นะครับ ถ้าเรานวดแป้งแล้วพักแป้งได้ที่เนี่ย เวลานำมาทอดเขาจะไม่ระเบิดหรือแตกเลยนะครับ พอเหลืองสวยได้แบบนี้แล้วเราก็ตักขึ้นได้เลย นี่นะครับ เขย่าเขย่าให้สะเด็ดน้ำมันก่อน นำมาเทใส่ตะแกรงไว้ได้เลย โอ้ สวยงามมากๆ หืม กลิ่นหอมนะครับ พอขนมเย็นตัวลงแล้วมาชิมกันได้เลยครับ เนี่ยนะครับ ลูกกลมๆ สวยมากครับ เดี๋ยวมาดูเนื้อข้างในกัน อืม กรอบนอก นี่นะครับ โอ้โห ชิมดู อือหือ อืม กรอบนอกนุ่มใน ไส้อร่อยมากเลยครับ ทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับ สูตรนี้อร่อยมากๆ สามารถทำกินหรือทำขายก็ได้ วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ